ตลาดเกษตรกรจังหวัดตาก เดิมทีตั้งอยู่ที่บริเวณกาดนั่งยองคล้องย่าม ริมน้ำปิง ขายสินค้าทางการเกษตรในช่วงเย็นทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าได้เจอกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ทำให้ตลาดถูกปิด ก็เกิดปัญหาทำให้เกษตรกรรายย่อยที่ผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยอะค่ะ ไม่มีช่องทางในการจำหน่ายสินค้า พอหลังจากนั้นภายใต้สถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดตากก็ได้เห็นแล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทางทีมงานเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็ได้ร่วมกันพัฒนาเกษตรกรนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ร่วมรับฟังปัญหาแล้วก็ใช้การมีส่วนร่วมของเกษตรกรมาพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพสินค้า ในเรื่องของการจัดตลาด ประกอบกับมีโอกาสดีๆนะคะ จากทางปตท.ไม้งาม อำเภอเมืองตาก ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่ให้สมาชิกตลาดเกษตรกรจังหวัดตากเนี่ยค่ะ ได้เข้ามาจัดตลาดในบริเวณปตท.ไม้งาม ก็ทำให้เกษตรกรมีช่องทางการจำหน่าย แล้วก็ผู้บริโภคได้รับสินค้าเกษตรปลอดภัยจากมือเกษตรกรโดยตรง นอกจากจำหน่ายโดยตรงแล้วเกษตรกรนะคะ ยังสามารถหาลูกค้าในต่างจังหวัดมีการต่อยอดการขายออนไลน์ส่งไปให้ลูกค้าต่างจังหวัดด้วย ทำให้เกษตรกรมีรายได้รวมถึง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ วราลีเปียงกูลค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการปั๊มปตทตากไม้งามเอเนจีนะคะ ถ้ามาจากเชียงใหม่ก็จะอยู่ทางก่อนถึงราชมงคลตากนะคะ ที่ปั๊มนะคะก็อย่างที่ปตททั่วๆไปมีก็คือเซเว่นอเมซอนแต่ จุดที่เราอยากจะนำเสนออีกอย่างนึงก็คือการเกษตรค่ะ ซึ่งจังหวัดตากเนี่ยก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีพืชผักผลไม้ที่ปลูกกันเยอะมาก แล้วก็ของท้องถิ่นนี่เยอะมากเลย ก็อยากจะต้องการที่จะ present ให้คนต่างพื้นที่ได้รู้จักกับสินค้าดีๆในจังหวัดตาก ซึ่งมีหลากหลายรายการมากเลยค่ะ ก็ของที่ขึ้นชื่อก็จะมีอะโวคาโด ส้มเช้ง ส้มเกลี้ยง แคบหมูน้ำพริก ส้มโอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลำไย มีสินค้าหลายอย่างให้เลือก ถ้าแวะผ่านจังหวัดตากอย่าลืมแวะมาชมกันนะคะ
ตอนแรกๆที่เราทำประจำคือเราก็จะทำเป็นเกษตรกรมีปลูกมะละกอปลูกฝรั่งแต่ช่วงเนี้ยเวลาเราทำผลไม้อะอาจจะออกไม่ได้ทุกช่วงเราก็จะมี มีรายการของขนมของเราที่เสริมเข้ามาก็จะมีทองม้วนสดแล้วก็ขนมบ้าบิ่น ในตลาดเกษตรกรที่เราเข้ามาขายตอนนี้ก็ถือว่าช่วยช่วยยกระดับ ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้น ซึ่งจากแต่ก่อนเนี่ยที่เราออกตลาดก็จะเป็นตลาดเช้าบ้างตลาดเย็นบ้าง แต่พอได้มาเข้าขายที่เนี่ย ก็จะมีรายได้ที่ดีขึ้นแล้วก็มั่นคง เพราะว่า ตลาดที่นี่จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ จะมีลูกค้าหลากหลายที่เข้ามาสัมผัส
น้ำพริกแม่จำเนียนแซ่บเวอร์ค่ะ ทำเองขายเองเราก็ขายราคานี้ลูกค้าเขาก็ติดเนาะเพราะว่า เอ่อเงินน้อยกินได้ คือไปถึงครอบครัว เพราะว่าอย่างที่เราทำไว้แห้งๆเนี่ย เดินทางไม่ไม่เสียไม่บูด แล้วก็รสชาติที่แห้งๆนี่ทานได้เลย ก็ขอบคุณที่เขาให้สถานที่ที่มาเรามาได้ขายจากที่เราไม่มีที่ไปเนาะก็มาได้ตรงนี้ ให้เรามาได้ขาย หลายๆคนที่แล้วก็ขายดีมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยหน่าค่ะ ก็ขอบคุณเกษตรจังหวัดตาก แล้วก็ ปั๊มปตทไม้งามอย่างมากๆเลยค่ะ ที่มีตลาดให้เราได้มาขายตรงนี้นะคะ จากเดิมที่ ไม่มีที่ระบายสินค้าอะไรเลย ผลผลิตที่มันมีล้นตลาดเราก็ได้มีที่จำหน่ายสินค้าของเรา แล้วก็ ทำให้เราได้มีรายได้ที่ดีขึ้น
ดีใจนะครับที่เกษตร ร่วมกับปตท ให้เกษตรกรนำสินค้าที่ปลูกเอง นำมาขายที่ปั๊มปตท เพื่อสร้าง รายได้ให้กับเกษตรกร โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ก็ขอเชิญชวนผู้ที่สัญจรเดินทาง แวะปั๊มปตทไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดตากด้วยนะครับผม